ทำไมทิ้งไว้ให้เยอะแท้แล้ว อาชีพอีกอย่างหนึ่งในการทำงานที่โรงแรมแฟน เอ้ย โรงงานแฟนก็คือทิ้งขยะ <laughs> นี่นะคะ เมื่อเขาแกะโรเบิร์ตหรือว่าเครื่องออกจากกล่องแล้วนะคะ กล่องก็จะเยอะประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะทำหน้าที่ทิ้งขยะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงแล้วนะคะ เก้าโมงเช้าก็ยังครึ้มอยู่ นี่นะคะ รอบๆก็จะเป็นโรงงานหลายๆโรงงานนะคะ โรงงานเหล็กก็มีนะ เขาบอกว่าให้ทิ้งสีเขียว ถังสีเขียว เราก็จะทิ้งถัง นี่นะคะ ช่อได้ เอ่อ รถเขามาส่งสินค้านะคะ คนที่มาขับรถก็คือพ่อของเฟรดาเหมือนเดิม ซึ่งช่อต้องออกมาดูสินค้าด้วยคน นี่นะคะ มาสองตู้คอนเทนเนอร์อย่างนี้เลย โปรเรตแว็กนะคะ นี่ ส่วนเครื่องนี้นะคะ เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ช่อก็จะเป็นคนดูว่าเราจะส่งไปที่ประเทศไหน แล้วช่อก็จะติด number ให้เขาแบบนี้นะคะ นี่ รอให้รถเขามารับต่อค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อค่ะ งอแง งอแงทุกคนวันนี้มาทำงานกับแฟนนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ เป็นบริษัทของ ABB เกี่ยวกับการ เอ่อ เกี่ยวกับโรเบิร์ตต่างๆนะคะ สายไฟต่างๆ วันนี้ก็ เอ่อ คือช่อเข้าใจนะว่าทุกวันน่ะมันอาจจะมีปัญหา แต่ว่าวันนี้มันเป็นปัญหากระทบจิตใจเรา เนื่องจากนะคะ ไอ้คนที่ส่งไปรษณีย์เนาะ เขาจะเหมือนเหมือนประเทศไทยบ้านเราอะค่ะ ก็จะแบบว่าแล้วแต่ว่าวันหนึ่งอะเราจะโดนใคร ใครวนไปบริษัทไหน ใครวนไปจังหวัดไหน เมืองไหนก็จะโดนคนนั้น มันจะไม่ซ้ำหน้าเนาะ วันนี้เขา เอ่อ ช่อก็ ช่อคนนึงก็โดนมาค่ะ ด้วยความที่ว่าเรานั้นฟังภาษาเข้าใจเนาะ แล้วทีเนี้ยเขามาส่งของ ช่อก็ออกไปรับ แล้วเขาบอกว่า เอ่อ แคนดูเชอร์ร้านนี้ก็คือคุณขับ คุณขับเอาเครื่องจักรอะลงได้ไหม ช่อบอกว่าช่อขับรถไม่เป็น เขาก็เลยพูดคำหนึ่งบอกว่า ทำไมบริษัทถึงจ้างคนที่ขับรถไม่เป็น ทุกคน งอแงได้ไหม ช่อก็เข้าใจนะด้วยความที่แบบว่าเอ่อหนึ่งเขาอาจจะรีบสองเขาอาจจะ ไอ้ก็คือเหมือนงานเขาเร่งอะค่ะทุกคนรถที่ช่อขับไม่ได้ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะก็จะเป็นรถเดี๋ยวให้ดู เป็นรถคันนี้ค่ะ ซึ่งช่อขับไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงจะขับได้แต่ช่อไม่มีใบขับขี่ช่อก็จับรถคันนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าที่สวีเดนถ้าเกิดว่าไม่มีใบขับขี่คุณจับรถไม่ได้เลยจริงๆ พอมาวันนี้ช่อก็เลยได้คุยกับแฟนนะคะช่อบอกว่าเธอทำไมไม่ให้หัวหน้าเธอน่ะหาคนที่ เอ่อทำงานได้ทุกอย่างอ่ะเขาก็บอกว่าเธอก็ทำได้ทุกอย่างใช่แต่แต่ฉันน่ะขับรถไม่ได้ ซึ่งในกรณีนี้นะคะแฟนก็บอกว่าอย่าไปสนใจแต่ด้วยความที่ว่าเราอะได้ยินมาแล้วถามว่าโกรธไหมมันก็ไม่โกรธมันคือความจริงค่ะทุกคนช่อก็ไม่โกรธแต่ว่าด้วยความที่อะเนาะพอเราได้ยินแล้วเราก็รู้สึกเสียเซลล์อะเพราะว่าเราขับไม่เป็นจริงๆเดี๋ยวช่อจะให้ดูนะคะว่า เครื่องอะจากแต่ละครั้งที่เขามาส่งอะใหญ่ขนาดไหนแล้วทำไมถึงไม่กล้าขับถามว่าจับได้ไหมจับได้ขับได้ไหมขับได้แต่ว่า มันเสี่ยงต่อโรงงานเขาไงคะเดี๋ยวให้ดูเครื่องจักรนะคะ อันนี้นะคะที่เขาขับเครื่องจักรมาคือเป็นโรเบิร์ตตัวนี้เลยค่ะทั้งหมดวันนี้ที่เข้ามาก็ประมาณสี่สิบตัวนะคะซึ่งเราต้องทำให้เสร็จค่ะทุกคนน้องน้องเขาน้องเครื่องจักรวันนี้จะไปประเทศเบลเยียมนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งช่ออยากขับมากอยากขับจริงๆแต่ด้วยความที่แบบว่าหนึ่งเราไม่มีใบขับขี่เราต้องเคารพกฎจราจรและเคารพกฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะ นี่ วันนี้ก็มีอยู่ประมาณทำงานอยู่ประมาณหกคนนะคะแฟนช่อก็นู่นนั่งอยู่นู่น <laughs> นางก็จะแบบว่าโหลดข้อมูลแล้วก็ทดลองเครื่องนะคะก่อนที่ เขากำหนดมารับอีกทีอาทิตย์หน้านะคะทุกคนอาทิตย์หน้าช่อก็ต้องทำงานกับแฟนทั้งอาทิตย์เลยเพราะว่างานของช่อก็เยอะมากเยอะจนล้นจริงๆดู อันนี้ฝีมือแพ็คนะคะ <laughs> ปีนแพ็ค ปีนปีนแพ็คปีนซีนแล้วก็มาจับแยก โรเบิร์ตให้เขามาจับแยกสายไฟให้เขาเพราะว่าเขาต้องไป ประกอบกับเครื่องนะคะ นี่ งอแงได้ไหม <laughs> แฟนบอกว่างอแงได้แต่ว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเนาะเราก็รู้สึกเสียเซลล์อะแต่ก็นั่นละค่ะ ทำงานไปชั่วโมงร้อยเก้าสิบห้า อืมอยากจะร้องไห้บางทีเวลาเจอคำนี้เข้ามาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าเราหรอกค่ะแต่ว่าเขาพูดเอ่อเปรยๆมาแต่เผอิญเราเป็นเราฟังเข้าใจและรู้เรื่องเนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกเสียเซลล์อะ เอาไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะคะจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด <laughs> โอเคค่ะทุกคนชอบฝากคลิปให้ทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะไปแล้วค่ะ